นี่เป็นโหระพาปักชำจากยอดนะคะ อันนี้เราก็เอาลำต้นนะคะ ไปปักชำแล้วก็เด็ดเอายอด มาปักชำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะแยกเป็นส่วนยอดแล้วก็ส่วนลำต้นที่ เราจะแยกเอาไว้เพื่อที่จะ สังเกตดูเนาะว่า ส่วนไหนที่สามารถปักชำได้ดีกว่ากันนะคะ มันก็เป็นการทดลองอีกแบบหนึ่งเนาะ จริงๆก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าการปักชำไม่ว่าจากยอดหรือลำต้นน่ะ มันก็สามารถปักชำได้ แต่แค่ว่าเราอยากรู้ว่าที่เนี่ยนะคะ ที่เขตร้อนเนี่ย เราสามารถปักชำอะไรที่สามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้เร็วกว่ากัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ มันเป็นแค่ความสงสัยของเราเองนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศเนี่ยสภาพอากาศมันก็ต่างกันเนาะ เวลาเราปลูกผักหรือปักชำอะไรเนี่ย มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะคะ วันนี้เราก็คลายความสงสัยไปได้แล้วเนาะ ก็คือสำหรับแม่เจี๊ยบนะคะ ปักชำจากยอดโอเคกว่า อาจจะไม่สวยในเวลาที่รวดเร็วนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือเราสั่งมาเราก็ไม่ได้ปักชำ ตั้งแต่ที่แรกนะคะ เราเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ4วัน เราถึงมาเด็ดเอายอดอ่อนของเขาเนี่ยมาทำการปักชำนะคะ ถ้าเกิดเราเอาออกมาจากต้นแล้วก็มาปักชำเลย ก็จะ ทำให้รากงอกเร็วนะคะ ประมาณ3วันรากเดินนะคะ อันนี้สำหรับเรานะคะ ที่เราปักชำก่อนหน้านั้นเนาะ ที่เราตัดเอาจากต้นของเราแล้วก็มาทำการปักชำ ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ นี่ระบบราก แต่ว่าตัวนี้ <coughs> อยู่ที่ประมาณ10วัน อันนี้น่าจะประมาณ10วันนะคะ ก็ถือว่าช้านิดนึง เพราะว่า ทำไมถึงช้า ที่ช้าก็เพราะว่าเราเอาเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็ไม่ได้เอามาปักชำในทีเดียวเลยเนาะ เราเก็บเอาไว้ เสร็จแล้วเราค่อยเอามาปักชำ มันก็คือติดนะ รากก็เดิน แต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะคะ ใช้เวลาประมาณ10วัน ถือว่าค่อนข้าง ที่จะช้ามาก แต่ถ้าเกิดเราเอามาปักชำอย่างตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นปักชำ จากยอดอ่อน อันนี้คือผลลัพธ์ดีมากนะคะ 3วันรากเดิน แต่ว่า ตัวนี้คือมันอยู่ในร่มแล้วมันไม่ยอมโตนะคะ ก็จะมีอาการเหลืองแบบนี้ แล้วก็ อาการไม่ค่อยดี ถ้าอยู่ในร่มนะคะ จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้เขาได้รับแสงบ้างนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้รับแสงเขาจะมีอาการเหลืองแล้วก็ใบร่วง อันนี้คืออาการที่อยู่ในร่มนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ถึงจะมีรากนะคะ รากเดินดี ถ้าเกิดเราเอาไว้ในร่มจนเกินไปแบบไม่มีแสงเลยทั้งวัน น้ำมีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เยอะ คือเขาใบเขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เขาก็จะเริ่มมีอาการเหลืองนะคะ พอเหลืองแล้วใบจะค่อยๆร่วง อันนี้คืออาการที่อยู่ในร่ม นะคะ ให้สังเกตดูเอา เห็นไหมคะ 3กระถางเป็นเหมือนกันหมด อยู่ที่นี่เป็นเหมือนกันหมดทุกกระถางนะคะ อยู่ในระเบียง อยู่บนระเบียง พอย้ายลงด้านล่างปุ๊บ ให้รับแสงเต็มวันหรือได้รับแสงประมาณครึ่งวัน ก็จะเริ่มมีความเขียวสวยแตกยอดอ่อนขึ้นมา อันนี้ไม่ได้ย้ายนะคะ ก็คือเสี่ยงดวงดู อันนี้คือเป็นการทดลองนะคะ ว่าเราปลูกบนระเบียงได้หรือเปล่า ที่ไม่มีแดดนะ ถ้าเกิดมีแดดส่องเข้ามาบ้าง เขาน่าจะรอดนะคะ แต่นี่ไม่มีเลย ก็คือน้อยมากเลยนะคะ ทั้งวันก็คือ เศษเสี้ยวของแดดนะ คือมันน้อยมากอะ เราก็ทดลองไปนะคะ การทำเกษตรก็ไม่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วนะคะ ต้องทดลองทำเอง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ พามาดูผลลัพธ์ของความแตกต่างระหว่าง ปักชำจากยอดอ่อน แล้วก็ปักชำจากลำต้นตัวนี้นะคะ ตัวไหนดีกว่ากัน ก็ตอนนี้เราก็ได้ผลลัพธ์แล้วนะคะสำหรับคนที่ปลูกอยู่ที่นี่สำหรับแม่เจี๊ยบนะที่ปลูกที่นี่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ การดูแลที่แตกต่างกันนะคะ สภาพอากาศที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ก็จะวัดไม่ได้นะ อันนี้สำหรับของเราเองนะคะ ที่เรา อยากจะ คลายความสงสัยเนาะที่เราสงสัยมานานนะคะ เป็นโหระพาที่ปักชำนะคะ ที่เราปักชำจากยอด ใส่ในแก้วพลาสติกตัวนี้ก็ นานแล้วเนาะรากก็เดินดีแล้วนะคะ เราก็ ตอนนั้นเราปลูกฝั่งโน้นเนาะเราตัดช่วงล่างนะคะ ให้รากเขา ลงไปในดินเนาะแต่ว่า รอบนี้ เราก็จะทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะจะไม่ย้ายออกจากกระถางตัวนี้นะคะ ลงในดินเลย แต่ว่าจะขุด แบบนี้นะคะ ขุดดินแบบนี้แล้วก็ฝังกระถางลงไป เพราะว่าเผื่อว่า มีคนอยากได้เนาะเราก็จะยกให้ไปเลยนะคะ ปลูกแบบง่ายๆแบบนี้ ถ้าเกิดไม่เอาลงดินแบบนี้ คนขโมยก็ มาขโมยง่ายนะคะ แต่ถ้าเห็นอยู่ในดินแบบนี้เขาคงจะนึกว่า มันอยู่ในดินเนาะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะไม่หาย แล้วก็รากเขาก็สามารถที่จะเดิน ลงไปในดินได้สะดวกนะคะ เวลาเราจะเอาให้กับ เพื่อนๆที่ขอหรือว่าญาติพี่น้องเนาะ ปกติเขาก็จะมาขออยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นโหระพาไทย ที่เราซื้อมากินนะคะ สั่งมากินแล้วเราก็เลยแบ่งมาปักชำเนาะ นี่ค่ะ จากส่วนยอดเนาะ เราก็เอามาปักชำก็ได้เป็นต้นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะเอาเก็บไว้เวลาที่มีคนมาขอเนี่ย มันก็จะสะดวกสบาย ก็จะได้ไม่ต้องไปทำการปักชำใหม่เนาะ เพราะว่าส่วนมากผักที่ปลูกที่นี่นะคะ ก็จะมีคนมาขอเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพา หรือพวก มะเขือ หรือพวกตะไคร้ต่างๆนะคะ เราก็ถอนให้ขนาดตำลึงนะคะ ก็แม่เจี๊ยบก็ชำเอาไว้เยอะเลย ก็เมื่อวานพี่สาวพ่อยงก็มาขอไปปลูกนะคะ เห็นมันเลื้อยสวยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ทำแบบนี้ดีกว่า ปลูกง่าย ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ